สวัสดีครับ อู๋ spin nine ครับคุณผู้ชมครับรถยนต์ที่เรารู้จักกันมานานนับสิบปีเนี่ยพลังงานที่ใช้เนี่ยก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมครับเราเนี่ยสามารถเอารถของเราไปเติมน้ำมันได้อย่างง่ายดายนะครับมีปั๊มน้ำมันเต็มไปหมดเราแค่ต้องจำนะครับว่ารถคันนั้นนะใช้น้ำมันประเภทไหนนะครับใช้เบนซินใช้ดีเซลใช้ อี ยี่สิบ ใช้ อี แปดสิบห้า นะครับง่ายดายมากๆใช่ไหมครับแต่ว่ารถยนต์ที่เรากำลังพูดถึงในยุคใหม่นะครับทุกคนพูดถึงกันเยอะมากก็คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าครับดังนั้นพลังงานถูกเปลี่ยนจากน้ำมันเชื้อเพลิงมาเป็นไฟฟ้านะครับการชาร์จหรือว่าการให้พลังงานกับรถยนต์ไฟฟ้าของเรานี้เนี่ยจะง่ายเหมือนกับเราเสียบชาร์จมือถือหรือเปล่าวิธีการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าชาร์จได้กี่แบบชาร์จที่ไหนได้บ้างชาร์จในบ้านเป็นยังไงชาร์จนอกบ้านเป็นยังไงชาร์จนานแค่ไหนถึงจะเต็มแล้วการชาร์จหนึ่งครั้งคิดเป็นเงินเท่าไหร่คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ทั้งหมดเลยครับ ร่วมสนับสนุนข้อมูลการผลิตโดยสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ก่อนอื่นเลยต้องเริ่มเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่ารถ EV หรือว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบจะทุกรุ่นในตลาดจะสามารถชาร์จด้วยกระแสไฟฟ้า สอง แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือไฟฟ้ากระแสสลับหรือว่า เอ ซี นะครับไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยก็คือไฟฟ้าตามบ้านของเราเนี่ยแหละครับไฟฟ้าเดียวกันกับที่เราเสียบชาร์จมือถือหรือว่าเสียบใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านนะครับนี่เป็นกระแสไฟฟ้าที่เราสามารถให้พลังงานกับรถยนต์ EV ของเราได้นะครับกับไฟฟ้าแบบที่สองครับก็คือไฟฟ้ากระแสตรงหรือว่า ดี ซี นะครับอันนี้จะไม่ใช่ไฟฟ้าที่อยู่ตามบ้านเรือนของเราละนี่จะเป็นวิธีการที่เราสามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างรวดเร็วนะครับส่วนมากจะเป็นสถานีชาร์จสาธารณะและตัวเลขของการชาร์จ ดี ซี นี้เนี่ยมักจะเป็นตัวเลขเดียวกันกับที่ผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเคลมไว้ในสเปคด้วยนะครับว่ารถคันนี้สามารถชาร์จจากศูนย์ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นอันนี้จะเป็นตัวเลขของ ดี ซี ที่เดี๋ยวผมจะพูดถึงต่อไปให้ทุกคนไม่งงครับ นอกจากนี้นะครับอีกหนึ่งตัวเลขที่ผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยชอบเคลมไว้ใน spec sheet นะครับที่เรามักจะเห็นตามโฆษณาบ่อยๆก็คือรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เนี่ยชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะวิ่งได้ไกลกี่กิโลเมตรนะครับตรงนี้เขาก็เคลมแตกต่างกันไปใช้มาตรฐานที่แตกต่างกันไปแล้วก็มีความแม่นยำที่แตกต่างกันไปนะครับที่ผมขอแยกประเด็นนี้ออกไปเล่าต่อไปในคลิปอื่นนะครับแต่ว่าที่จะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็คือแล้วเราต้องชาร์จนานแค่ไหนล่ะครับถึงจะได้แบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะวิ่งได้ไกลตามที่เขาเคลมกันเอาไว้นะครับคำถามนี้เนี่ยไม่ใช่คำถามที่จะสามารถตอบได้ด้วยคำตอบสั้นๆนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้ต่อไปอีกไม่กี่นาทีก็เข้าใจแล้วล่ะครับ อ่ะถ้าเกิดจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยเราต้องมีความรู้พื้นฐานสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกนะครับรถ EV เนี่ยข้างในเขามีแบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่เอาไว้กักเก็บพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมครับกระแสไฟฟ้าที่เก็บอยู่ในแบตเตอรี่ของรถ EV เนี่ยเขาเก็บเป็นไฟกระแสตรงหรือว่า ดี ซี นะครับแต่ว่าการที่เราชาร์จรถ EV ของเราด้วยไฟบ้านเมื่อกี้ไฟบ้านเป็นอะไรครับไฟบ้านเป็นกระแสสลับนะครับเป็น เอ ซี นะครับดังนั้นตัวรถ EV เองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีวงจรชุดหนึ่งนะครับที่เรียกว่า On Board Charger หรือว่า โอ บี ซี นะครับ On Board Charger เนี่ยทำหน้าที่เดียวเท่านั้นเลยนะครับก็คือทำหน้าที่แปลง กระแสไฟฟ้าที่เป็นกระแสสลับจากไฟบ้านแล้วเนี่ยเวลาเสียบชาร์จเข้าไปเนี่ยให้กลายเป็นกระแสตรงเพื่อกักเก็บเข้าสู่แบตเตอรี่ของตัวรถนะครับซึ่งตัว on-board charger นี่แหละครับที่มีสเปคแตกต่างกันไปในรถ EV แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับสเปคของเขาเนี่ยก็ขึ้นกับความเร็วในการชาร์จเวลาที่เราเสียบ wall box ที่บ้านที่จะชาร์จรถ EV ของเราที่เดี๋ยวเราพูดถึงในการอ่านสเปคต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอารถคันนี้เนี่ยไปชาร์จตามสถานีชาร์จสาธารณะที่มันเป็นตู้ Quick Charge ก็จะเขียนว่า ดี ซี Quick Charge อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นตู้ที่สามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็วตัวนั้นน่ะมันส่งไฟเข้าสู่ตัวรถด้วยกระแสตรงอยู่แล้วนะครับแปลว่ามันสามารถที่จะตรงเข้าไปชาร์จแบตเตอรี่ของตัวรถได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่าน On-board Charger มันก็เลยสามารถชาร์จได้เร็วกว่าการเสียบปลั๊กไฟบ้านมหาศาลนั่นเองครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับกับสเปคของรถยนต์ไฟฟ้านะครับเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะครับตัวเลขแรกที่เราต้องรู้นะครับก็คือแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้ามีขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับหรือว่าความจุในการกักเก็บไฟของเขาอะมีขนาดเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับสเปคของรถยนต์ที่เติมน้ำมันเนี่ยมันก็คือขนาดของถังน้ำมันนั่นเองแหละครับตัวขนาดของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์อาวนะครับ เค ดับเบิลยู เอช นะครับถ้าเกิดเรากางสเปคของรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นเลยเนี่ยจะมีบรรทัดหนึ่งที่บอกความจุของแบตเตอรี่อย่างแน่นอนนะครับยกตัวอย่างเช่นรถคันนี้มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับนั่นก็คือแบตเตอรี่เขาเนี่ยกักเก็บไฟได้ แปดสิบ หน่วยไฟฟ้านั่นเองนะครับหน่วยกิโลวัตต์อาวตรงนี้เนี่ยเป็นหน่วยเดียวกันกับที่การไฟฟ้าคิดค่าไฟกับบ้านของเราแต่ละหลังนั่นแหละครับบิลค่าไฟของเราจะมีบอกเลยนะครับว่าในหนึ่งเดือนของเราเนี่ยใช้ไฟไปกี่หน่วยไฟฟ้าคำว่าหน่วยไฟฟ้านั่นแหละครับก็คือกิโลวัตต์อาวนะครับเป็นหน่วยเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้รถยนต์ไฟฟ้าแต่ละคันแน่นอนนะครับว่ามีขนาดแบตเตอรี่ไม่เท่ากันแบตใหญ่วิ่งได้ไกลนะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยก็อาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะครับรถคันเล็กหน่อยก็อาจจะใส่แบตได้ขนาดเล็กหน่อยนั่นเองนะครับรถที่แรงแม้ว่าจะมีแบตที่ขนาดใหญ่แต่ก็อาจจะวิ่งได้ไม่ไกลเท่ากับรถที่มอเตอร์ไม่ได้แรงมากอะไรประมาณนี้นะครับตัวเลขที่สองที่ต้องรู้นะครับก็คือความสามารถในการประจุไฟฟ้าเข้าสู่แบตเตอรี่หรือว่าความเร็วในการชาร์จนั่นเองถ้าเกิดพูดด้วยภาษาง่ายๆนะครับความเร็วในการชาร์จเนี่ยทุกครั้งเลยนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นความเร็วในการชาร์จด้วยไฟกระแสสลับหรือว่าไฟบ้านของเราและความเร็วในการชาร์จด้วยไฟกระแสตรงหรือว่าเวลาที่เราเอาไปชาร์จตามสถานีสาธารณะนะครับกางดูในใบสเปคจะถูกแบ่งเอาไว้ชัดเจนว่าความเร็วสูงสุดในการชาร์จด้วย เอ ซี จะอยู่ที่เท่าไหร่ความเร็วในการชาร์จเนี่ยจะมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์นะครับหรือว่า เค ดับเบิลยู นะครับเราจะมองเห็นตัวเลขนี้ได้อย่างเสมอเลยเวลาที่เรากางสเปคของรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละรุ่นดูครับ เอ ซี นะครับไฟกระแสสลับที่เป็นไฟบ้านเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับจะชาร์จได้ด้วยอัตราความเร็วที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับหรือแปลเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆว่าหนึ่งชั่วโมงตัวรถจะได้ไฟไป สิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่เราแปลมาตรงๆ แต่แน่นอนนะครับว่าแต่ละรุ่นมีตัวเลขนี้ที่ไม่เท่ากันนะครับ กับอีกบรรทัดหนึ่งนะครับเขาก็จะบอกว่าตัวรถเนี่ยสามารถชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสตรงหรือว่า ดี ซี ได้เร็วสูงสุดที่กี่กิโลวัตต์นะครับ อย่างเช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม คันนี้เนี่ยสามารถชาร์จด้วยกระแสไฟ ดี ซี ได้เร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นั่นเองครับ อ่ะเราเข้าใจเรื่องตัวเลขเรื่องหลักการทำงานของมันแล้ว เรามาชาร์จรถกันนะครับ เพื่อเห็นภาพพร้อมกันเลยนะครับ ว่าโอ้มันทำงานอย่างนี้นี่เองนะครับ ขอเริ่มจากการชาร์จที่สามัญที่สุดนะครับ ก็คือวิธีการชาร์จด้วยไฟบ้านนั่นเองนะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับหรือว่า เอ ซี ที่เราพูดถึงกันไปก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆแล้วการชาร์จรถด้วยไฟบ้านนี้เนี่ยหลายคนคุ้นเคยมาจากการใช้รถ Plug-in Hybrid อยู่แล้วนะครับ นี่คือการชาร์จรูปแบบเดียวกันเลยหัวที่ใช้ชาร์จรถยนต์ Plug-in Hybrid กับรถ EV เนี่ยในการชาร์จไฟบ้านนะเป็นหัวเดียวกันเลยด้วยซ้ำนะครับ มาตรฐานที่ใช้ในไทยตอนนี้ก็คือเป็นมาตรฐานที่เรียกว่าเป็นหัว Type ทู นั่นเองนะครับ โดยส่วนมาก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยของรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในไทยนะครับ จะเป็นหัว Type ทู แบบที่เราเห็นนี่แหละครับ การชาร์จรถ EV กับการชาร์จรถ Plug-in Hybrid ด้วยไฟบ้านแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ เพียงแค่ว่ารถ EV นี้เนี่ยจะไม่ได้มีฝาถังน้ำมันแล้วเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นหลายรุ่นก็ใช้ดีไซน์ของฝาถังน้ำมันเนี่ยเป็นฝาชาร์จพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับ และเราก็จะเห็นว่าเขาจะแยกเป็นหัวของการชาร์จ เอ ซี กับ ดี ซี อย่างชัดเจนเลยนะครับ การชาร์จ เอ ซี ไฟบ้านหัวเดียวกันนะครับ Type ทู เสียบได้แบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ หลายคนเข้าใจนะครับว่าการชาร์จรถ EV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยจะเหมือนกับ Plug-in Hybrid หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเราสามารถที่จะชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ง่ายๆแบบนี้ที่อีกด้านหนึ่งสามารถเสียบเข้ากับเต้ารับหรือว่าเอ่อปลั๊กไฟบ้านปกติทั่วๆไปเหมือนกับการชาร์จมือถือนะครับ เสียบชาร์จปุ๊บก็ได้ไฟใช่ครับถูกต้องนะครับว่าเราเสียบลักษณะนี้เสียบเข้ากับไฟบ้านเนี่ยสามารถที่จะชาร์จรถ EV ได้ แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่ารถ EV นี้เนี่ยมีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่า Plug-in Hybrid มหาศาลนะครับ นอกจากนี้นะครับการชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ลักษณะนี้ที่อาจจะแถมมากับรถยนต์ของเราเนี่ยยังชาร์จได้ช้ามากๆอีกด้วยนะครับ โดยส่วนมากแล้วถ้าเกิดเราเสียบปลั๊กไฟบ้านเนี่ยมันจะชาร์จด้วยความเร็วสูงสุดที่ประมาณ สอง กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับจำตัวเลขนี้ได้เนาะ สอง กิโลวัตต์ ถ้าเกิดแบตเตอรี่รถคันนี้เนี่ยแปดสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ เราจะต้องเสียบชาร์จนานถึง สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ถึงจะทำจากแบตเตอรี่เกือบหมดจนถึงเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สี่สิบ ชั่วโมงก็เกือบ สอง วันเข้าไปแล้ว ไม่เป็นผลดีแน่ๆ แล้วก็ใช้งานไม่สะดวกแน่ๆนะครับ ดังนั้นวิธีที่เราแนะนำในการที่จะชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่บ้านของเราเนี่ยควรจะต้องชาร์จจากแท่นชาร์จที่ออกแบบมาสำหรับชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนั่นเอง เพราะว่านอกจากที่จะชาร์จได้ปลอดภัยกว่าแล้ว ยังสามารถที่จะชาร์จได้เร็วกว่าการชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ที่แถมมากับตัวรถแบบนี้ด้วยครับ ดังนั้นผู้ใช้รถ EV ส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่า wall charger นะครับ บางคนอาจจะเรียกว่า wall box ก็ตามนะครับ ที่เป็นลักษณะของเครื่องชาร์จที่มาติดตั้งอยู่ที่บ้านของเรานะครับ จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันไปนะครับ เราซื้อรถ EV บางรุ่นแถมมากับรถเลยก็มีนะครับ บางรุ่นไม่ได้แถมเราสามารถซื้อแยกต่างหากได้ มีตัวเลือกมากมายในตลาดนะครับ ให้เราสามารถเลือกใช้งานกันได้ครับ เมื่อเราติดตั้งเครื่องชาร์จรถลักษณะนี้ที่บ้านนะครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับ ถ้าเกิดสเปคของไฟบ้านของเราเนี่ยเป็นไฟหนึ่งเฟสนะครับ มันจะสามารถชาร์จได้เร็วสูงสุดที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ หรือถ้าเกิดไฟบ้านเราเป็นสเปคไฟสามเฟสนะครับ เครื่องนี้เนี่ยอาจจะมีกำลังสูงสุดที่จะชาร์จรถของเราได้เร็วถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เลยครับแต่สุดท้ายแล้วผมอยากให้ย้อนกลับไปดูในสเปครถของเราที่เราเล่าให้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าสเปคของ On-board Charger ของรถ EV ของเราเนี่ยสามารถรับไฟกระแสสลับได้สูงสุดที่กี่กิโลวัตต์ครับ อย่างเช่นรถคันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม เนี่ยสามารถรับได้สูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ถ้าเกิดเป็นไฟ เอ ซี ต่อให้ผมติดตั้งเครื่องชาร์จรถนี้ที่บ้านที่มีไฟสามเฟส ตัวเครื่องเองเนี่ยสามารถที่จะประจุไฟได้สูงสุด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ก็ตาม แต่มาชาร์จกับรถยนต์ที่มีสเปค On-board Charger สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ มันก็จะชาร์จได้เร็วสูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์อยู่ดี ดังนั้นมันต้องสัมพันธ์กันนะครับว่าสเปคของเครื่องชาร์จและสเปคของตัวรถด้วยนะครับ On-board Charger ของรถยนต์บางรุ่นในตลาดเนี่ยสามารถรับได้เร็วสูงสุดเพียงแค่ หกจุดหก กิโลวัตต์เท่านั้นนะครับ ต่อให้เอาเครื่องชาร์จที่เร็วกว่านั้นมา ก็สามารถชาร์จได้เร็วสูงสุดเพียง หกจุดหก กิโลวัตต์ ดังนั้นต้องดูสเปคตรงนี้ให้ขาดด้วยนะครับ เราถึงจะสามารถไปคำนวณได้ว่าแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เท่านี้นี้เนี่ยสามารถที่จะชาร์จได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในกี่ชั่วโมงครับ การชาร์จด้วย wall charge ที่เราติดตั้งอยู่ที่บ้านกับรถ EV เนี่ยเพียงพอต่อความต้องการไหม ผมก็ต้องบอกจากประสบการณ์การใช้งานว่าเพียงพออย่างแน่นอนนะครับ แม้ว่าหลายคนดูสเปคแล้วโหจะต้องเสียบชาร์จรถคันหนึ่งเนี่ยร่วม สิบ ชั่วโมงเลยกว่าจะได้แบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าเราไม่ได้ใช้รถคันนี้จนแบตเตอรี่เกือบหมดในทุกๆวันของการใช้งาน รวมถึงโดยส่วนมากแล้วเราเสียบชาร์จในช่วงเวลากลางคืนที่เรากำลังหลับพักผ่อนอยู่นั่นเองนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมารถคันนี้ก็มักจะมีแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นนะครับ และโดยเฉลี่ยสำหรับคนที่ใช้รถ EV อยู่ที่บ้านทั่วๆไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันแหละครับ กว่าเราจะกลับมาเสียบชาร์จกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับค่าไฟล่ะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ว่าหน่วยไฟฟ้าของแบตเตอรี่รถยนต์ถ้าเกิดเราอ่านตามสเปคเนี่ยเป็นหน่วยไฟฟ้าหน่วยเดียวกันกับที่การไฟฟ้าคิดค่าไฟของเรานั่นแหละครับ ดังนั้นค่าไฟที่เราชาร์จเข้าไปนะครับ ประจุเข้าไปกี่กิโลวัตต์อาวก็จะถูกบวกเพิ่มเข้าไปในบิลค่าไฟของเรานะครับ ดังนั้นค่าไฟแต่ละบ้านนะครับ อัตราการใช้งานอาจจะไม่เท่ากัน บางบ้านใช้มิเตอร์แบบ ที โอ ยู ที่ค่าไฟในช่วงเวลากลางคืนและวันหยุดเนี่ยจะถูกกว่าค่าไฟในเวลากลางวัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบ้าน manage นะครับว่าค่าไฟของเราเนี่ยจะเหมาะสมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ หรือว่าการชาร์จรถของเราสามารถคำนวณได้คร่าวๆว่าจะอยู่ที่หน่วยไฟฟ้าละโดยประมาณ สี่ บาทกว่าถึง ห้า บาทกว่า นี่คือค่าไฟโดยเฉลี่ยณวันที่เราถ่ายทำครับ การชาร์จ เอ ซี หรือว่าไฟกระแสสลับเนี่ยเราสามารถชาร์จนอกบ้านของเราได้ด้วยนะครับ มีผู้ให้บริการสถานีชาร์จหลายที่ที่มีตู้ wall box ที่เป็นกระแสสลับให้บริการอยู่ตามที่ต่างๆครับ โดยเฉพาะสถานที่ที่เราอาจจะมาใช้เวลาด้วยพอสมควรนะครับ อย่างเช่นที่โรงแรมที่ community mall หรือว่าศูนย์การค้าต่างๆ หรือว่าเช่นที่นี่นะครับไอคอนสยามก็มีตู้ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ให้บริการกับลูกค้า บี เอ็ม ดับเบิลยู แบบฟรีๆเช่นกันครับ เรามาแวะทำธุระช้อปปิ้งหรือว่าทานข้าวสัก สอง ชั่วโมง ได้ไฟเข้ารถเราไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กำลังดีเลยใช่ไหมครับ แต่คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับว่าการชาร์จ เอ ซี ที่เราเห็นว่ามีความสะดวกมากๆ สามารถชาร์จข้ามคืนได้ ตื่นเช้ามามีแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะออกเดินทางนี้เนี่ยมันก็ยังคงใช้เวลาในการชาร์จนานมากอยู่ดีนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะในวันที่เราจะต้องใช้รถคันนี้เดินทางต่างจังหวัดไกลๆใช่ไหมครับในกรณีที่เราจะต้องเดินทางต่างจังหวัดนะครับเราต้องพึ่งพาวิธีการชาร์จอีกหนึ่งแบบ ก็คือการชาร์จด้วยกระแสตรงหรือว่า ดี ซี นั่นเอง ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยในประเทศไทยของเรานะครับ มีเครือข่ายของสถานีชาร์จ ดี ซี มากมายหลายค่ายเต็มไปหมดเลยนะครับ พร้อมที่จะให้บริการอยู่บริเวณทางหลวงระหว่างจังหวัดนะครับ ซึ่งมากเพียงพอที่เราจะสามารถเดินทางไปถึงทุกจังหวัดทุกอำเภอได้อย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็เลยต้องมาเล่าถึงรูปแบบการชาร์จไฟด้วยกระแสตรงหรือว่า ดี ซี เช่นกันครับ สถานีชาร์จไฟแบบ ดี ซี หรือว่าสถานีชาร์จไฟฟ้าสาธารณะในลักษณะนี้เนี่ยก็มักจะมีตัวเลขกำกับเช่นเดียวกันนะครับ เป็นตัวเลขความเร็วในการชาร์จครับ ห้าสิบ กิโลวัตต์ เก้าสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ หรือแม้กระทั่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งถือว่าชาร์จได้เร็วมากๆนะครับ การชาร์จ ดี ซี เนี่ยก็จะเป็นการเสียบชาร์จเข้ากับตัวรถด้วยมาตรฐานที่เรียกว่า ซี ซี เอส Type ทู นะครับ หน้าตาของหัวชาร์จเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับหัวชาร์จที่เราชาร์จกับ เอ ซี ตามบ้านนี่แหละครับ แต่ว่าจะมีหัวด้านล่างที่งอกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้องเสียบชาร์จเข้าไปทั้งก้อนแบบนี้เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูที่สเปคของตัวรถเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าตัวรถของเรารองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ถ้ารถของเรารองรับการชาร์จเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่ว่าเราไปชาร์จด้วยเครื่อง ห้าสิบ กิโลวัตต์ เราก็จะชาร์จได้เร็วแค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ หรือในทางกลับกัน ถ้ารถของเรารองรับได้สูงสุดแค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ ต่อให้ชาร์จด้วยเครื่องที่เร็วมากๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ตัวรถของเราก็รับได้สูงสุดที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์อยู่ดีครับ การชาร์จเร็วแบบนี้เร็วมากๆแล้วก็ดีมากๆสำหรับการเดินทางไกลนะครับแต่ข้อควรรู้ก็คือรถของเราจะไม่ได้ชาร์จด้วยความเร็วแบบคงที่ตลอดกาลนะครับอัตราการชาร์จไฟจะเป็นกราฟโค้งครับจะชาร์จช้าลงเมื่อแบตเตอรี่ใกล้เต็มนะครับตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนจินตนาการเหมือนกับเราเติมน้ำลงไปในแก้วครับในช่วงที่แบตเตอรี่เนี่ยยังมีน้อยอยู่นะครับเราสามารถที่จะเติมลงไปได้อย่างเร็วมากๆเลยแต่พอมันใกล้เต็มเนี่ยเราจะต้องค่อยๆหยอดนะครับไม่งั้นเนี่ยน้ำก็จะล้นออกมานอกแก้ววิธีการชาร์จไฟเป็นลักษณะเดียวกันเลยครับแบตเตอรี่เหลือน้อยชาร์จได้เร็วมากนะครับเมื่อแบตใกล้เต็มแล้วก็จะต้องค่อยๆหยอดจนมันเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ คำถามที่หลายคนมักจะสงสัยนะครับก็คือการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี นี้จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพไวกว่าการชาร์จช้าหรือไม่อันนี้ก็ต้องตอบตามความเป็นจริงนะครับว่ามีผลอย่างแน่นอนครับแต่ก็ไม่ได้มากมายนักจนน่ากังวลใจอะไรเหมือนเทคโนโลยีการชาร์จเร็วของมือถือแหละครับตอนชาร์จเร็วๆเนี่ยความร้อนก็จะเกิดขึ้นสูงกว่าตัวรถเองก็จะต้องมีระบบระบายอากาศของแบตเตอรี่ที่ทำงานควบคู่กันไปอยู่แล้ว ดี ซี จึงเหมาะกับการชาร์จตอนเราเดินทางไกลเท่านั้นนะครับช่วงเวลาอื่นๆเราก็ชาร์จช้าด้วยกระแสสลับที่บ้านกันครับส่วนตัวผมคิดว่าเจ้าของรถ EV ไม่ควรกังวลกับเรื่องแบตเสื่อมมากมายนักนะครับจุดประสงค์ของรถคันหนึ่งคือมีไว้เพื่อใช้งานให้เราสะดวกขึ้นไม่ใช่ให้กังวลมากขึ้นครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับก็คือตัวเลขที่โชว์อยู่บนหน้าจอว่าเราชาร์จเต็มแล้วเนี่ยรถจะวิ่งได้ไกลอีกกี่กิโลเมตรทำไมมันไม่ค่อยคงที่หรือทำไมบางทีมันก็ไม่ค่อยแม่นยำสะท้อนกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่ก็ต้องขอให้คำตอบนะครับว่าผู้ผลิตรถยนต์แต่ละค่ายมีวิธีการคำนวณตัวเลขมาแสดงผลให้เราเห็นที่แตกต่างกันไปครับบางยี่ห้อคำนวณมาแบบตรงๆเลยนะครับโชว์ตัวเลขแบบคงที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สี่ร้อย กิโลเมตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองร้อย กิโลเมตรแต่เราเอาไปวิ่งจริงได้เท่าไหร่ก็ไปดูกันเอาเองหรือบางค่ายก็คำนวณจากพฤติกรรมการขับขี่ย้อนหลังของเราครับคนนี้ขับรถใช้อัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้เลยคาดเดาว่าแบตที่เหลือน่าจะวิ่งได้ไกลอีกเท่าไหร่นะครับถ้าพฤติกรรมการขับเปลี่ยนไปเราขับซิ่งขึ้นก็แน่นอนว่าในรอบนั้นเราจะวิ่งได้น้อยลงอยู่แล้วซึ่งผมถือว่ามันเป็นแค่ guideline นะครับใครที่ต้องการเดินทางไกลด้วยรถ EV ก็วางแผนชาร์จกันให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงของเราจะดีที่สุดครับ สำหรับคำถามที่ว่าถ้าเกิดเราชาร์จรถอยู่แล้วเกิดฝนตกขึ้นมาจะต้องทำยังไงนะครับมาตรฐานการชาร์จรถ EV เนี่ยเป็นมาตรฐานสากลนะครับสามารถที่จะเสียบชาร์จกลางฝนได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจหลักการทำงานหรือว่าหลักการชาร์จไฟของรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนะครับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนอาจจะมีความพร้อมในการที่จะก้าวเข้าสู่รถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมไม่สามารถที่จะตอบแทนหลาย ๆ บ้านได้นะครับ ต้องลองคุยกันดูว่าไลฟ์สไตล์ของเราพร้อมที่จะไปไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง ถ้าเกิดใครยังไม่พร้อม Plug-in Hybrid ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมาก ๆ ในปัจจุบันนะครับ รถยนต์หลายยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เองนี้เนี่ยมีตัวถังเดียวกันที่ offer ทั้งพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ แล้วก็ Plug-in Hybrid แบบนี้ หรือแม้กระทั่งใช้เครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ ก็ยังมีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ มีอีกหลายตัวเลือกที่พร้อมที่จะสอดรับกับไลฟ์สไตล์ของเราในปัจจุบันครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆ ข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยน่าจะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับใครหลายคนได้ ในการที่จะก้าวเข้าสู่ยุคของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ซีรีส์ของการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้ายังมีอีกหลายตอนให้เราได้ติดตามกันนะครับ ผมจะพยายามผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ ผมอุ spin9 ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ